She want a chance with me, cause she know I'm a rapper. I give a but I never get feelings, cause shawty, I know what you after. Okay, yeah. They watching me, they watching me, they watching me. They watching me, they watching me, they watching me, yeah. They watching me, they watching me, they watching me. They watching me, they watching me, they watching me. Take it out, take it out. Don't need these.
โอเคสวัสดีทุกคนนะผมวันนี้จะมาเล่นหมัดอวารอนเป็นรองเท้าทีนาเสื้อเคอร์ติสแล้วก็หัวมือนะครับ เดี๋ยวจะบอกเหตุผลว่าทำไมต้องใส่เซตนี้นะครับ ยาก็เป็นยาเลือดยาตัวใหญ่เอายาพิษมาด้วยนะเผื่อค่าฮิวแล้วก็อาหารเป็นแซนด์วิชนะครับผมโอเคประมาณนี้นะก็อันนี้เจอเป็นไฟนะครับคือเจอเป็นไฟเนี่ยเอาจริงๆค่อนข้างยากถ้าเขาใส่เซต mirror กับเรานิดหน่อยก็คือปกติไฟจะใส่เสื้อเคอร์ติสใช่ไหมแต่ตอนเนี้ยอันเนี้ยเขาอ่ะไม่ได้ใส่เสื้อ mage มันก็เลยง่ายนะครับส่วนสะท้อนเนี่ยผมไม่ใช้นะเวลาเจอตัวตีไกลเนี่ยผมแทบไม่ใช้สะท้อนเลยยกเว้นว่ามันจะเป็นอาวุธที่สะท้อนง่ายจริงๆถึงจะใช้นะครับซึ่งในกรณีเจอเป็นไฟอ่ะมันสะท้อนยากเพราะว่าเราเจอไฟเราเขายืนไกลๆอ่ะเขายิงมา เราไม่รู้ว่าเขาจะยิงไปทางไหนคือเขายิงหลอกได้ถ้าเราเขาเห็นเราใช้สะท้อนถูกไหมเขาจะยิงออกข้างก็ได้ออกซ้ายขวาเงี้ยได้หมดยิงแบบเฉียดๆตัวเราเงี้ยเราจะกดสะท้อนฟรีตอนนั้นครับนั่นแหละ ผมก็เลยไม่ใช้สะท้อนครับคือใช้เป็นรองเท้าทีนากับ skill หนึ่งอันเนี้ยที่แบบว่ามัน dash ได้ไกลมากมันมีโอกาสในการเข้าถึงตัวได้เยอะคือจริงๆผมลองละมันไม่ต้องใช้สะท้อนอะคือเจอไฟแบบเล่นเป๊ะแค่ไหนยังไงก็ skill หนึ่งอันเนี้ยกับรองเท้ายังไงก็ถึงตัวแล้วก็กด E อะถึงแน่นอนครับเว้นแต่ว่าเขายิงแบบว่าสุดระยะแบบสุดแบบเกือบจะไม่โดนเราอะอันนั้นอะไม่ถึงแต่ว่าคือถ้ายิงอย่างนั้นเขาก็ยิงเราไม่โดนเหมือนกันอะประมาณนั้นนะครับมันก็บางทีมันก็ต้องเข้ามาแบบยิงใกล้ๆเดี๋ยวมันจะมีอีกนอกเหนือจากนี้มันไม่ได้จะมีแค่ไฟตัวนี้เดี๋ยวก็ทุกคนก็จะได้เห็นนะครับ คือจริงๆมันมีแค่ไฟตัวนี้แหละแต่ว่าเหมือนเขา คือ Slayer อย่างที่ผมบอกที่ผมทำคลิปไปเมื่อวานอ่ะคนมันเล่นน้อยนะครับมันเลยเจออยู่ไม่กี่คนคือเขาเจอผมมา 2-3 รอบแล้วเขาก็เปลี่ยนเซตมาแก้ทางผมประมาณนั้นจนสุดท้ายก็คือไม่มีใครเล่นนะครับเล่นกันเสร็จก็แยกย้ายกันไปผมก็เลยต้องเลิกเล่นไปนะครับโอเคต่อไปเจอเป็น Curse นะครับเหมือนเดิม ผมก็เนี่ยใช้ skill ส่วนใหญ่จะใช้เซตเนี่ยแหละไม่ค่อยได้เปลี่ยนเป็นสะท้อนเท่าไหร่มีน้อยมากที่จะเปลี่ยนเป็นสะท้อนนะครับ ก็เซตนี้เก่งยังไงคือผมมาไปซ้อมมาผมไปซ้อม routine ในการฆ่าฮิวมาด้วยเซตนี้คือผมอะมันเกิดจากการที่ผมอะอยากเล่นอาวุธที่แบบคนเขาไม่ค่อยเล่นกันหมายถึงใน corrupt นะ ซึ่งก็คือหมัดอวารอนเพราะว่าปกติแล้วอะตามธรรมชาตินะหมัดอวารอนมันชนะฮิวไม่ได้ครับแต่ว่านั่นแหละผมไปซ้อมมาให้มันชนะได้ก็เลยเกิดมาเป็นเซตนี้ที่แบบมันก็สู้เซตอื่นได้แล้วก็สู้ฮิวได้ด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวจะสอนเล่นว่าเล่นยังไงให้ชนะสำหรับการเจอฮิวเจอ Curse ก็ไม่มีอะไรอันนี้คือเราก็แค่เล่นแบบตามปกติของหมัดก็คือทำ damage แล้วเราก็ถอยแล้วเราก็มีเสื้อเคอร์ติสฮิวด้วยแล้วก็กดเคอร์ติสไปถ้าเขายังอยู่ตรงหน้าเราแต่ถ้าเขาวิ่งไปรีอันนั้นเราก็ปล่อยเขาไปนะครับแต่อันเนี้ยผมเห็นเขายังอยู่เขาไม่รีสักทีผมก็เลยกดเคอร์ติสแล้วก็จะได้เปรียบเรื่องเลือดเอามาสู้ต่อนะครับ skill หนึ่งก็เนี่ยสไลด์ตามไปเลยไม่ต้องห่วงเรื่อง mana ถ้าเราไม่ได้ใช้เยอะเกินมันไม่หมดก็ manage ดีๆ สไลด์ตามกดรองเท้าทีนาตาม รอ skill แบบมาเสร็จแล้วค่อยตามนะ แบบเมื่อกี้เหมือนผมต่อยไปตอนแรกผมก็รอ 30 วิแล้วก็ค่อยทำแบบนี้ อะไรประมาณเนี้ยครับ มันเป็นอาวุธ combo มันก็เล่นแบบปกติอะครับ โอเคต่อไปเราจะเจอเป็นฮิวนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมให้ดูก่อนเพราะว่ารอบนี้เป็นรอบที่ผมแพ้เนื่องจากผมเล่นพลาดเดี๋ยวก็ดูเองแล้วกันว่าผมพลาดตรงไหน อันนี้น้องเขาอยู่กับผมในดิสด้วยก็เดี๋ยวไปฟังเสียงคุยกันแล้วกัน เขาหมอกมา <laughs> เฮ้ยรองเท้ามันตกด้วยเหรอโดนไป
ตกตก
เพิ่งรู้ โอ้โหต่อยไม่โดน โอ้โหถ้าต่อยโดนหมัดนั้นนะ ตาย
อ๋อเสียฮิว
โอ้โหอีกแล้ว เฮียพี่ต่อยไม่โดน แต่ก็กรีดร้องว่ะบีม เฮียพี่ต่อยไม่โดนอีกแล้วพี่ต่อยโดนบีมตายแล้ว
ไอ้เหี้ยผมเสียฮิวไอ้สัส บอสดึงให้หน่อยอ่ะ
โดนดึงไปเนี่ย โอ้โหไอ้ ต่อยไม่โดนโอเคคิดว่าน่าจะเห็นภาพกันละใครดูออกก็ดูออกก็ดีนะครับแต่ว่าถ้าใครดูไม่ออกเดี๋ยวผมสอนนะครับคือผมมาเล่นหมัดอวารอนเนี่ยเพราะว่าผมจะสอนว่าเผื่อใครอยากเล่นหมัดอวารอนแต่มันมีปัญหาแพ้ฮิวคือปกติมันแพ้จริงๆแต่ว่าผมรู้อยู่แล้วว่ามันแพ้แต่คือผมหาวิธีทำให้ชนะแล้วผมก็ไปซ้อมมาเยอะมากซ้อมแค่กับฮิวนะไม่ได้ซ้อมเจอตัวอื่นเลยเพราะตัวอื่นคิดว่าเล่นปกติก็สามารถชนะได้นะครับโอเคแต่เจอฮิวต้องเล่นแบบไม่ปกติจริงๆนะครับ ทีนี้วิธีแรกนะครับใช้ skill แบบนี้ก่อนแล้วก็ passive เปลี่ยนเป็นตีวิ่งเร็วด้วยนะ passive อันที่3ก็คือแบบเราต่อยธรรมดาแล้ววิ่งเร็วเพราะว่าได้เกาะเนี่ยมันไม่มีประโยชน์แล้วก็ตีวิ่งเร็วอ่ะมันทำให้เราจูกได้ด้วย อันดับแรกนะให้เราต่อยจนเขาเสียฮิวก่อนใช้แค่ skill หนึ่งกับตีธรรมดาแค่นั้นเลยห้ามกดอย่างอื่นนะครับ ต่อยจนเขาเสียฮิวก่อนแล้วก็พยายามประชิดตัวให้เขาได้มากที่สุดแต่ว่าอันนี้มันแย่นะคือเขาเสียฮิวแต่เสียในหมอกแล้วเขากดฮิวได้แต่คือเราไม่สามารถทำอะไรได้ตอนที่เขากดฮิวเห็นปะเพราะว่าเราโดนหมอกมันก็เลยผมก็เลยต้องทำแบบนั้นอีกรอบหนึ่ง ถ้าใครก็อย่าไปต่อยในหมอกแล้วกันนะบางทีข้างคาวอะไรเงี้ย อันนี้เขาเสียเสื้อด้วยก็ดี ต่อยไปเรื่อยๆแบบนี้ครับนวดไป รอให้เขาฮิวก่อนแล้วค่อยเล่นสุดนะครับเพราะว่าถ้าเล่นสุดเลยตั้งแต่แรก เป็นเซตนี้ก็สามารถแพ้ได้นะถ้า skill ไม่โดนสัก skill หนึ่งก็แพ้เลย รอก่อนรอก่อนจริงๆผมไม่ควรกดหัวตรงนี้นะอันนี้เขาฮิวละแล้วอันนี้ผมเผลอจับต่อยไปเนี่ยผมพลาดด้วย skill ไม่ครบแต่ถือว่าไม่เป็นไรเป็นการลดเลือดเขานะครับเหยียบไม่โดนด้วยพลาดช็อตที่2แต่ว่ามันดีที่มันต่อยโดนแล้วก็ skill 1ก็โดนเนี่ยแล้วตามไปได้ ปึ๊บ ตรงนี้เขาฮิวมาแต่ว่าหมัดเรากำลังจะมาต่อยตามไป ปึ๊บต่อยปึ๊บเห่าโอเคนะครับตาย ภาพจะเป็นประมาณนี้นะครับถ้าในคลิปผมต่อยไม่ว่าวก็ภาพเป็นประมาณนี้เดี๋ยวไปดูอีกคลิปหนึ่งก็ได้นี่นะอันนี้คือคลิปที่แพ้เลยนะที่เคยดูไปแล้วเอาใหม่นะครับ routine เดิมเลยคือทำยังไงก็ได้ให้เขา low ก่อนดูปุ๊บ ต่อยไปพอเขา low จนเสียฮิวปุ๊บเนี่ยก็ค่อยเล่นเต็มที่นะครับแต่ว่าช็อตเนี้ยเขาเอาไอ้นี่ออกได้มันเลยถ่วงเวลาให้เขานิดนึงทำให้ฮิวมันมาเกือบจะทันแต่เห็นไหมเนี่ยคือขนาดว่าเขาไอ้นี่ออกได้ เขาเรียกว่าไงขนาดเขาผลักผมออกได้เพื่อถ่วงเวลาให้ฮิวมามันยังไม่ทันเลยถ้าผมต่อยโดนหมัดเนี่ย ผมก็ชนะไปแล้วเห็นไหมครับแต่ผมต่อยไม่โดนไงอันนี้คือช็อตแรกที่ผมพลาด ตรงนี้ถูกไหมต่อยไม่โดนก็ทำให้เลยฆ่าช็อตนี้ไม่ได้เนี่ยถ้าต่อยโดนเมื่อกี้ก็ชนะละ จะสังเกตว่ามันเล่นเหมือนกันเลยไปดูรอบ2นะครับเหมือนเดิมเลยก็คือทำยังไงก็ได้ให้เขา low ก่อนเล่นแค่ skill หนึ่งกับต่อยธรรมดาพอปุ๊บ พอเขา low จนเสีย heal พอเขา low จนเสีย heal เนี่ยจำไว้ว่า heal เขาจะ cooldown ประมาณ12วิรวมลด cooldown ทั้งหมดทั้งตัวนะ10 11 12วิเรามีเวลา12วิที่จะฆ่าเขาครับหลังจากเขาเสียฮิว อันนี้เขาเสียเสื้อโอเค กดตอนไหนก็ไม่ต่างกันนะจริงๆผม test ละจะเสียตอนนี้เสียตอนอื่นก็ไม่ต่างกัน โอเคเขาเนี่ยเขาเสียฮิวละหลังจากเนี้ยถ้าเขาฮิวถ้าเขาแบบเนี่ยหลังจากเนี้ยเลย11วิรวมนับกับที่เขาฮิวลงมาด้วยก็น่าจะแค่10วิอ่ะ เป็นจังหวะที่เราต้องฆ่าให้ได้ด้วย combo ทั้งหมดนะครับ ยาพิษ อะไรก็ตามลำไปให้หมดอันนี้เขากดรองเท้าผมเลยเห่าให้ตกก่อนปายาพิษจับต่อยเพื่อให้เหยียบโดนง่ายๆขึ้นเหยียบโดนต่อยปุ๊บทะลุหัว guardian ไปด้วย ที่เหลือก็ปกติเล่นตาม skill ที่มีมี1ก็กด1แต่ผมอะไรกดไม่โดนไง เนี่ยถ้าผมกดโดน ก็ตายไปแล้วเนี่ยเหลือ35ผมกด1ไม่โดนไงเนี่ยแค่นี้เลยอันนี้คือ routine ในการฆ่าฮิวของหมัดนะครับเซตนี้ พอจะเห็นภาพไหมผมเอามาสอนปกติถ้าเป็นหมัดเสื้อหนังอะคือสู้ไม่ได้สู้ไม่ได้จริงๆต่อให้เป็นเสื้อผ้าแล้วไม่ได้เล่นรูปแบบเนี้ยก็สู้ไม่ได้เหมือนกันนะครับสู้ฮิวไม่ได้สู้ฮิวที่เล่นเก่งไม่ได้ โอเคก็จะเป็นประมาณนี้นะถ้าต่อยโดนครบทุก skill ก็ตายได้แบบที่เห็นในคลิปนะครับ โอเคมาต่อนะครับอันนี้ก็เจอเป็นไฟตัวเดิมเลยหลังจากที่เขาแพ้ผมก็เขาก็ไปเปลี่ยนเป็นเสื้อเคอร์ติสนะคือเขาเป็นเสื้อ mage อะผมสู้ง่ายมากพอเป็นเสื้อเคอร์ติสมันสู้ยากเลยเพราะว่าเขาสามารถกดเคอร์ติสพร้อมกับผมได้อันนี้คือขนาดว่าผมต่อยลบรองเท้าด้วยนะเห็นไหมคือเขากดหัวโซเจอร์ทันก็จริงแต่ผมก็ไม่ได้ต่อยแล้วผมก็ต่อยลบรองเท้าด้วย เนี่ยแล้วพอผมกดเคอร์ติสเขาก็จะกดเห็นปะมันเลยสู้ยากไง ประมาณนี้นะครับ ข้อเสียของ Slayer ตอนนี้ก็คือแบบคนมันน้อยอ่ะพอคนน้อยก็คือแบบเราสามารถใส่เทสมาแก้ทางใครสักคนก็ได้เลยเพราะว่าเรารู้ว่ามันเจอกันอยู่แค่นั้นอ่ะผมเล่นตอนวันเนี้ยก็เจออยู่แค่3คนอ่ะคู่ต่อสู้ผมมีแค่นั้นจริงๆมีแค่3คนอ่ะ เหมือนกับคลิปที่ผมทำให้ดูเมื่อวานเป๊ะเลยไม่ตรงแบบที่ผมบอกเป๊ะเลยแล้วเป็นอย่างนี้ทุกวันนะแค่บางวันมันเปลี่ยนคน2คนแค่นั้นเอง นะครับผมโอเคเนี่ยมันก็จะสู้ยากหน่อยแต่ว่าเราพยายามอย่าโดนลูกไฟเยอะนะครับมันก็ยังชนะได้นะครับถ้าโดนลูกไฟเยอะก็แพ้แค่นั้นเลยอันนี้เจอเป็นเอเว่นซองซึ่ง ผมก็ไม่รู้อ่ะอันนี้คือมันเป็นสิ่งที่ผม คาดไม่ถึงอยู่แล้ว แต่ว่าจะบอกว่า ulti ของหมัดเนี่ยถ้าเราเหยียบโดนอ่ะแล้วเรากดต่อยเร็วพอฝ่ายตรงข้ามจะกดอะไรไม่ทันแน่ๆนะครับคือบางคนอ่ะถามผมว่าพี่ผมเหยียบโดนแล้วเขามีหัวโซเจอร์เขากดหัวโซเจอร์รับต่อยผมหรือแบบเขากดนู่นกดนี่อะไรเงี้ยอันนั้นคือคุณกดช้านะเพราะว่าถ้าคุณกดเร็วอ่ะ มันไม่ทันครับคือตอนที่ต่อยอ่ะตัวเขายังลอยอยู่เลย ถ้าเรากดเร็วจริงๆนะมันเขาไม่สามารถลงมากด skill อะไรทันได้โดยที่เราไม่ต้องกินไข่เจียวด้วยนะ อันนี้ผมกินไปแซนด์วิชเห็นป่ะผมไม่ได้กินไข่เจียวด้วยนะคือผมไม่ได้กินไข่เจียวเพื่อต่อยเร็วขึ้นนะมันทันก็ไม่ใช่นะคือปกติมันก็ทำได้อยู่แล้วนะครับ เจอเอเวนซองอันนี้ผมไม่รู้ว่าผมจะพูดอะไรผมก็เล่นปกติอ่ะคือผมก็เล่นแบบปกติแล้วมันก็ชนะก็เลยไม่รู้จะพูดอะไรนะครับจนสุดท้ายนะครับเนี่ยก็ตามที่เห็นนะครับคือผมไม่เจอคนแล้วทุกคนที่สู้ไปก็คือออกดันหมดแล้วตอนเนี้ยมันก็ทำให้แบบฟาร์มไป 2-3 รอบวนไปอะไรเงี้ยเนี่ยมันก็ไม่เจอคนคืออันนี้คือฟาร์มจนบอสเกิดแล้วนะกดเสาแล้วก็ไม่เจอนะครับก็เลยต้องเลิกเล่น ประมาณนี้นะครับเนี่ยจะเห็นว่าคือผมเล่นแบบปกติไม่ได้เลยผมเล่นด้วยแค่วันละไม่กี่ตาขอรับตอนเนี้ย
Every time I break, there's just more pain to burn. So never, never, never learn.